ผู้ที่เลี้ยงไก่บ้านช่วงนี้ยิ้มออกนะคะเพื่อนๆ เพราะอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังนะคะเพื่อนๆสวนรุ้งภูพานอินดี้ชาแนลสวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะชาวที่เลี้ยงไก่บ้านนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ที่เลี้ยงโคกระบือหรือว่าสัตว์สี่เท้าเขียวเอื้องนะคะ ที่ว่าทำไมผู้เลี้ยงไก่บ้านยิ้มได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงสถานการณ์โรคระบาดนะคะ สัตว์สี่เท้าที่เคี้ยวเอื้องนะคะ โดยเป็นการโรคระบาดติดเชื้อพิษสุนัขบ้าเข้าสู่วัวนะคะ เพื่อนๆก็ เป็นสถานการณ์ที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าเราก็เป็นผู้ที่เลี้ยงวัวด้วยนะคะ เพื่อนๆ แต่เราก็ ต้อง ระวังระแวงด้วยนะคะ อันนี้ช่วงอากาศ เป็นฤดูฝนนะคะเพื่อนๆ ไก่ของเราก็มีการอนุบาลไว้หลายรุ่นนะคะเพื่อนๆ แต่เราก็บริหารจัดการโดยการ คัดแยกไก่บ้านขุนรุ่นนะคะ ก่อนออกสู่ภายนอกนะคะ เป็นการเลี้ยงไก่บ้านแบบกึ่งขังกึ่งปล่อยนะคะ ไก่บ้านที่เราเลี้ยงไว้นะคะ ที่เห็นในคลิปนะคะ เพื่อนๆก็ เราเลี้ยงมายังไม่ถึง3เดือนดีนะคะ หลังจากที่เราลงคลิปไปตั้งแต่ EP 1 นะคะ ตั้งแต่อนุบาลลูกไก่แบบไม่กกไฟนะคะ จนเนี่ยค่ะ มีชุดที่เป็นลูกไก่ที่โตแล้วนะคะ พร้อมจำหน่ายได้แล้วนะคะ แล้วเราก็จำหน่ายไปแล้วบางส่วนนะคะ เพื่อนๆ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดเล็กนะคะ ที่เราขุนอีก1ชุดนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนแล้วก็เอาไว้ข้างบนกรงนะคะ เพื่อที่ป้องกันเชื้อโรคด้วยนะคะ เพื่อนๆช่วงนี้นะคะ ไก่ที่เราขุนและก็อนุบาลนะคะ ไว้ตั้งแต่ช่วงแรกเกิดแบบไม่กกไฟนะคะ แล้วก็ได้ปล่อยสู่ ภายนอก พื้นที่โลกแล้วบางส่วนนะคะ เพื่อนๆที่เราคัดรุ่นออกมานะคะ ช่วงนี้ผู้ที่เลี้ยงไก่บ้านนะคะ หรือว่าผู้ที่คิดกำลังจะเลี้ยงไก่บ้านนะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะ เพื่อนๆที่เรา จะ ได้มีรายได้ที่ดีนะคะ แล้วก็ไก่บ้านช่วงนี้ก็มีราคาที่ถือว่า ยังไม่ตก หรือว่าราคายังดีนะคะ ในช่วงฤดูฝนที่ของอยู่ของกินเขาเยอะนะคะ เพราะว่าก็บางท่านหรือว่าหลายๆท่านนะคะ ก็ยังระวังเกี่ยวกับโรคระบาดสัตว์สี่เท้าอยู่นะคะ เพื่อนๆก็หันกลับมากิน เนื้อไก่กันเยอะนะคะ แล้วก็ไก่ของเราก็ ไม่พอที่จะจำหน่ายแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ เพื่อนๆที่รุ่นที่ มีขนาดที่ผู้บริโภคต้องการนะคะ ตอนนี้เป็นฤดูฝนนะคะ เราเลี้ยงไก่บ้านในบริเวณที่มีคอกวัวนะคะ ก็มี หลังคานะคะ เป็นหลังคาสังกะสีนะคะ เวลาฝนตกก็จะมีที่ให้ไก่บ้านเข้าไปหลบฝนได้นะคะ แล้วไก่บ้านเราก็จะ ไม่เปียกฝน แล้วก็เขาก็จะแข็งแรงนะคะ ในช่วงนี้นะคะ หน้าฝน ทุกพื้นที่นะคะ ถ้า เราบริหารจัดการ คอกไก่ไม่ดีหรือว่ามีที่หลบฝนให้เขา ไม่มากพอนะคะ ไก่เราก็จะ มีอาการนะคะ เหงา เขาเรียกว่า ตากฝนเยอะนะคะ แล้วก็จะทำให้ไก่เขา ตายได้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ ถือว่าเรายังไม่ประสบปัญหานั้นนะคะ เนี่ยค่ะ ให้อาหารของเราก็ให้แบบบ้านๆนะคะ เพื่อนๆ ก็คือ ให้คลุกเคล้ากับรำนะคะ หัวอาหารไก่แล้วก็ปลายข้าวนะคะ แล้วก็หว่านให้ แบบนี้นะคะ เราจะหว่าน อาหารนะคะ ให้กับไก่บริเวณภายนอกของคอกนะคะ แล้วก็ จะมีการให้ ในบริเวณภายในของคอกด้วยนะคะ เพื่อที่จะ ให้ไก่เขาได้ กินอาหารได้ทั่วถึงนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เราก็ให้อาหารข้างในด้วยนะคะ แล้วก็ไก่ข้างนอกที่เขากินไม่ทันเขาก็จะวิ่งเข้ามาข้างในด้วยค่ะ แล้วก็บางตัวก็วิ่งออกไปกินข้างนอกได้อีกนะคะ ทำแบบนี้การให้อาหารของเราก็จะทั่วถึงกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ในช่วงสถานการณ์นะคะ โรคระบาดสัตว์สี่เท้าเนี่ยนะคะ เพื่อนๆ ใครที่เลี้ยงไก่บ้านกันนะคะ ก็ เป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ ว่าสถานการณ์ราคาของไก่ของเราตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ เหมือนที่เราเลี้ยงไหมคะ ช่วงนี้ไก่ของเราที่ทำนะคะ ก็ ยกตัวก็กิโลละนะคะ ขึ้นตาชั่งกิโลละ100บาทนะคะ แต่ว่า ถ้าเรามีการ ถอนขนนะคะ แล้วก็แค่ถอนขนนะคะ แล้วก็คิดไปกิโลละ150บาท ก็ถือว่า ได้ราคาดีนะคะ สำหรับเรานะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะมาให้อาหารไก่นะคะ ตัวเล็กด้วยนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็จะมีตัวกวนอยู่ข้างๆนะคะ ยังบ่ทันได้เห็นอาหาร
เฮ้ย นี่ดีไหม นี่ไปด้วย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
<laughs> รวยก็อยากกินเนาะ อะไรรวย อยากกินกับเขาด้วยเหรอ เนื่องจากเราก็เป็นเกษตรกรนะคะที่เป็นผู้เลี้ยงวัวด้วยนะคะเพื่อนๆเราก็ป้องกันโรคนะคะ โดยการที่ ไม่ให้วัวของเราไปสู่ฝูงชนนะคะ หรือว่าไปสู่ วัวตัวอื่นนะคะ เพื่อที่การนำพาเชื้อเข้ามาในคอกของเรานะคะ แต่เรายังไม่ให้การป้องกันใดๆนอกเหนือจากนี้นะคะ แต่ก็ภาวนานะคะ เกษตรกรทุกๆท่านนะคะ เรื่องภัยพิบัติหรือว่าเรื่องโรคระบาดเรื่องอะไรเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ถือว่า เราก็ทำใจในขั้นหนึ่งนะคะ ในการที่เราตัดสินใจที่จะมาทำเกษตรนะคะ เนี่ยค่ะไก่ชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่2นะคะ ที่เราคัด รุ่นนะคะเข้ามาไว้ในคอกที่ยังไม่พอปล่อยนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้นะคะก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่เลี้ยงสัตว์นะคะ ผู้ที่เกษตรกรเลี้ยงสัตว์ สี่เท้าเคี้ยวเอื้องแล้วก็สัตว์ปีกนะคะ ยังไง เราก็ มีใจรักใน สิ่งเดียวกันนะคะ ยังไงก็ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ มีอะไรที่อยากจะพูดคุยก็สามารถคอมเมนต์นะคะ ข้างใต้คลิปของเรานะคะได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะสวนรุ้งภูพานอินดี้ชาแนลนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ผู้ที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็ผู้ที่กด ถูกใจนะคะ ขอขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ